สวัสดีครับ มาพบกับ บ้านนกดาวหนองบัวลำพูกัน อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ อยู่กันที่ร้านวิชัยนะครับขาเหล็กนะครับ ก็ฝนตก2วันนะครับ ทีมงานเราก็จัดส่งไม่ได้นะครับ วันนี้เริ่มแดดแล้วครับ เริ่มแดดแล้วนะครับ ก็เตรียมจัดส่งน้องเล็กนะครับ น้องเล็กสุดนะครับ เป็นไซส์3x4นะครับ ลูกค้าถามมาเยอะนะครับ มีราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้นะครับทางร้านเรานะครับจะจัด สร้างนะครับไซส์เล็กสุดที่3x4นะครับ อุปกรณ์นะครับเหล็กก็เหมือนกันกับไซส์ใหญ่เลยนะครับ มาตรฐานเดียวกันนะครับ หลังนี้สีน้ำตาลยอดฮิตนะครับ ตัวบ้าน3x4นะครับ รวมระเบียงหน้าบ้านนะครับ3เมตรคูณ1เมตรนะครับ ราคานะครับเริ่มต้นที่ 130,000 บาทนะครับ ก็อุปกรณ์ระบบไฟมีตู้กันดูดเรียบร้อย ฝ้าหลุมเหมือนกันกับไซส์ใหญ่นะครับ มาตรฐานเดียวกันนะครับ ราคาก็ตามขนาดนะครับ หลังนี้ลูกค้าไม่เอาห้องน้ำนะครับ แต่ลูกค้าเพิ่มบันไดหลังบ้านนะครับ เผื่อไปต่อครัวด้านหลังนะครับ ก็มีบันไดมีประตูหลังบ้านเพิ่มที่ 10,000 บาทนะครับ ใกล้เสร็จแล้วครับ หลังนี้เตรียมส่งนะครับเทสระบบไฟแล้วนะครับ หลังนี้ของคุณพมรนะครับ เราจะไปส่งกันที่ บ้านวังสำราญนะครับอำเภอนาวังนะครับ จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ ประตูหน้าบ้านก็เป็นงานไม้นะครับ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ ระบบฝ้าเพดานระบบไฟนะครับ เหมือนกันกับไซส์ใหญ่นะครับ เพียงแค่เราลดขนาดนะครับ มีม้านั่งนะครับสองด้านนะครับ อันนี้ก็สีน้ำตาลยอดฮิตนะครับ สวยๆเหมือนเดิมนะครับ ภายในก็เหมือนกันนะครับกับไซส์ใหญ่นะครับ มาตรฐานเดียวกันนะครับ ผนังก็เป็นสมาร์ทบอร์ดซ้อร่องนะครับฝ้าหลุมสวยๆนะครับ หลังนี้ภายในก็เป็น สีเทานะครับ ตัดด้วยบัวสีขาวนะครับ สวยนะครับ สวยงามเหมือนเดิมนะครับ ฝ้าหลุมนะครับ มีดาวไลท์ให้เรียบร้อยนะครับ ระบบปลั๊กไฟให้นะครับเกือบทุกมุมของห้องนะครับ ขนาดห้องเล็กๆ เราให้3จุดเลย นะครับ มีกล่องกันดูดให้นะครับ มีมุ้งลวดให้นะครับ หน้าต่างเรามีมุ้งลวดให้นะครับ หลังนี้ลูกค้าก็เพิ่มประตูหลังบ้านนะครับ จะไปต่อห้องน้ำด้านหลังมีบันไดลงนะครับ ก็ จบงบไม่บานปลายนะครับ คุณภาพเหมือนไซส์ใหญ่เลยนะครับ คุณภาพเดียวกันแน่นปึ๊กนะครับ ปูกระเบื้องไปจากหน้างานเลยนะครับ ก็ลูกค้าถามมาเยอะใช้อะไรปูนะครับ อย่างนี้ก็พิเศษของทางร้านนะครับ พิเศษของทางร้านนะครับ เปิดเผยไม่ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ ซื้อบ้านกับเรานะครับ เห็นหมดนะครับ เดี๋ยวเราจะ ทำให้ดูว่า ขนส่งยังไงกระเบื้องไม่ร่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ 300-400 กิโลนะครับ อันนี้ก็สีน้ำตาลนะครับ ยอดฮิตสวยๆเลยนะครับ เก็บงานให้ นะครับ พร้อมติดตั้งแล้วนะครับ ก็มีหลายไซส์นะครับ หลายไซส์ เดี๋ยวพาเดินชมกันต่อนะครับโซนนี้ก็ไม่ได้มานานนะครับ ก็เป็นไซส์เริ่มต้นตั้งแต่3x4หลังนี้ก็3x6นะครับ มีห้องน้ำในตัวนะครับ ถ้ามีห้องน้ำในตัวไซส์นี้ก็เริ่มต้นที่ 190,000 บาทนะครับ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ ก็ หลังนี้ก็3x6ตัวห้องก็มีระเบียงนะครับ หน้าบ้านนะครับ หลังนี้ก็เริ่มที่ 250,000นะครับ ไซส์นี้ก็พร้อมทำรีสอร์ทสบายนะครับ 250,000ช่วงนี้ก็ไซส์3x6เพิ่มลงรถหน้าบ้านก็ ลูกค้าจองเยอะนะครับ ก็จะมีลงรถหน้าบ้านนะครับ หลังนี้ก็เตรียมเข้างานสีแล้วนะครับ คุณพี่อุไรนะครับ อำเภอสว่างแดนดินนะครับ เตรียมงานสีกันแล้วนะครับ อันนี้เป็น3x6นะครับ 200,000 บาทนะครับ ตัวบ้านนะครับ หลังนี้ของคุณปริยานะครับ อันนี้ก็ช่างก็กำลังเข้างานสีแล้วนะครับ หลังนี้ไม่มีห้องน้ำนะครับ3x6 170,000 บาทนะครับ ก็แล้วแต่ไซส์แล้วแต่ขนาดนะครับ อันนี้ก็ คุณแม่วิรอนนะครับ อำเภอบางสะพุงนะครับ หลังนี้มีห้องน้ำนะครับ 190,000 บาทนะครับ ก็สามารถยกสูงได้ทุกแบบทุกไซส์นะครับ ลูกค้าต้องการยกสูง1เมตร2เมตรนะครับ ทางร้านเราจะยกสูงได้สูงสุดที่2เมตรนะครับ อุปกรณ์เรานะครับ ถ้า2เมตรก็บันได2 step นะครับ ก็2ขั้นนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ